ลิซ่า Blackpink โพสต์แล้วค่ะ หลังจากที่เก็บตัวเงียบตั้งแต่โดนดราม่าถล่มค่ะ หลังจากลิซ่า Blackpink ได้ตกเป็นประเด็นดราม่าโดนชาวเน็ตบางกลุ่มไปกดดันให้ออกมา call out เรื่องการเมืองไทย ลิซ่าก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆในโลกโซเชียลมีเดียออกมาอีกเลยค่ะ กระทั่งล่าสุดค่ะ ก็มีภาพไอดอลสาวคนดังสีหน้าสีตาดูเศร้าๆไม่สดใส ในระหว่างเดินทางไปทำงาน สร้างความเป็นห่วงเป็นใยให้แฟนๆทั่วโลก กังวลใจ กลัวว่าลิซ่าเนี่ยจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไปตามกันนั้น แต่ล่าสุดแฟนคลับก็ได้โล่งอกโล่งใจกันเป็นแถว หลังลิซ่า Blackpink กลับมามีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมอีกครั้งค่ะ โดยโพสต์ใหม่ล่าสุด พร้อมกับแคปชั่นขอบคุณสำหรับกำลังใจที่บลิงทั่วโลกได้มอบให้เสมอ ซึ่งแปลคร่าวๆประมาณว่า ในระหว่างกิจกรรมนี้ ฉันอยากจะตะโกนร้อยครั้ง เพื่อขอบคุณบลิงของพวกเราที่คอยสนับสนุนฉันต่อไป ขอบคุณที่มอบความรักมากมายให้ฉัน และฉันมีความสุขมาก ซึ่งงานนี้ค่ะ เหล่าแฟนคลับต่างก็ออกมาส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจลิซ่าสู้ๆกันมากมาย และต่างก็บอกว่าโล่งใจมากที่ลิซ่าดูสดใสขึ้นค่ะ